สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตัวกับผม ก็มีแต่เอาสิ่งดีให้ซึ่งกันและกันนะครับ ตัวกับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี และทุกกำลังใจนะครับที่ อวยพรในความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ขอให้คำพรคำอวยพรคำ สิ่งเหล่านี้ กลับคืนไปหาท่านด้วยนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเช่นกันนะครับซึ่งตัวผม ปรีชาปั๊มน้ำก็จะบอกกล่าวในเรื่อง เทคนิคการดูแลปั๊มน้ำของตัวเองเทคนิคในการดูตรวจเช็คของเราในเบื้องต้นนะครับปั๊มน้ำนะครับกับผู้ที่ ยังมีความรู้ แล้วสู่มืออาชีพกันได้เลยนะครับบางท่านซ่อมเป็นแล้วนะซ่อมตรงจุดนี้เป็นซ่อมเป็นหมดทุกอย่างแต่มันก็จะวนวนวน <laughs> ทำปั๊มพวกนี้วนจริงๆแม้กับตัวกับผมนะครับเป็นถึงระดับนี้ก็ยังต้องวนเลยปั๊มตัวเดียวก็ต้องวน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 ตรงจุดนั้นอะทำตรงจุดนี้เสร็จมาตรงนี้ทำตรงนี้เสร็จมารั่วตรงจุดนี้ทำตรงนี้เสร็จก็จะมาตรงจุดนี้ถามว่าจุกจิกไหมปั๊มน้ำไม่จุกจิกนะแต่ปั๊มเนี่ยเขาจะอายุเยอะๆแล้วประมาณสิบกว่าปีขึ้นนะครับผมเขาก็จะจุกจิกแล้วซ่อมก็จะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่แต่จะเป็นไม่เอาดีกว่าครับผมคือคุณมาไม่ดีผมก็สิ่งดีๆให้คุณคุณมาดีผมก็สิ่งดีให้คุณกันแล้วกันนะครับจบอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคำอวยพรทุกคอมเมนต์นะครับผม อะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับผมทั้ง เวลาในเรื่องเวลามั่งโฟกัสมั่ง แล้วก็คำอะไรอีกอะ อะไร รูปถ้าหากเป็นคนภาษาอีสานกันก็บอกกันแล้วครับมันแปลยังนะครับอาจารย์ปรีชาจะรู้ ครูน้ำอ้วบอกครูน้ำอ้ว คอยขึ้นมาหาเจ้าเป็นสิบสิบเท่านะครับ นะ เพราะว่าตัวผม เฮ็ดที่สิ่งนี้มีแต่สิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโดยใจซื่อตรงไม่มีสิ่งใดที่จะมาปกปิดนอกจากบุคคลเหล่านั้นที่จิตใจไม่ดีจิตใจไม่สะอาดจิตใจ บินเบนอีกแบบหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็จะมาค้านอยู่กับผมตรงจุดนี้แหละ แต่ผมไม่คิดอะไรครับผมแล้วแต่ตรงจุดนั้นใจสิ่งเหล่านั้นนะตัวของผม เอฟ ซี ทุกท่านคุยกันอยู่ทุกท่านคุยกันอยู่ทุกสายให้กำลังใจกันอยู่เสมอครับทำไปเลยอาจารย์ปรีชาอาจารย์ปรีชาทำถูกแล้ว ผมคิดว่าผมทำตรงจุดนี้ถูกแล้วเพราะว่าผมไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่สิ่งนี้ให้สิ่งนี้ให้ซึ่งตัวผม เป็นลูก ชาวบ้านบ้านนอกคอกนาครับผมหนีจากบ้านเขาก็มาศึกษาในกรุงเทพมาเรียนรู้มาเพิ่มเติมตรงจุดนี้ก็เอาความรู้เล็กๆเหล่านี้ มาต่อเติมกับวิชาชีพของตัวเองก็เรียนและศึกษาเอาความรู้ตรงจุดนี้ให้ท่าน ท่านก็จงรับเถอะเนาะพอดีก็จะได้มีความรู้อย่าง แก้ไขปั๊มน้ำของตัวเองได้นะครับเมื่อนี้เอามาฟังกันนะครับว่า ปั๊มน้ำเนี่ยเวลามันขาดน้ำโดนๆนะครับ ลักษณะที่มีการปิดประปาซ่อมท่อหรือปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับผม แล้วมันจะมาแพ้กับพวกตัวคาปา ตัวพวกนี้ เพราะปั๊มมันทำงานเกินทำงานนานเกินมันก็จะมาแพ้กัน มันก็จะมีพวกนี้ระเบิดออกมาปริออกมาเราก็จะรู้เลยว่าโอ้ไม่ดีแล้วพวกนี้นะครับดังนั้น เราจะรู้ได้ไงครับอาจารย์ ปั๊มเนี่ยพวกนี้ถ้าเกิดมันขาดน้ำนานๆนะหนึ่งประเด็นเลย มันจะมีการคางเบาๆงื้อเบาๆนะครับผมคางเบาๆนะดังนั้นเราหมุนดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยหมุนดูก่อนเอาไขควงปากแบนตัวเล็กๆครับหมุนเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนดูให้ตัวรอบไหม ให้ตัวรอบได้แล้วก็ มาดูตรงข้างในตัวข้างในมีอะไรก็มีตัวคาปาอยู่ข้างในแต่อันนี้รอยเขาเปลี่ยนมาแล้วครับผมซึ่งใช้เป็นตัวกลม ปกติของเขาจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับหกไมโครนะครับผมตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยหกไมโคร ของเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาจะเป็นหกไมโครจะมี number อยู่ตรงนี้เขาก็จะมีบอกมี number บอกอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าเอาตัวกลมมาใส่ได้ไหมครับอาจารย์ได้เพราะว่าตัวกลมใส่แทนกันได้ขอให้ค่าตรงกันนะครับหกไมโครก็หกไมโครเหมือนกันแปดไมโครก็แปดไมโครเหมือนกันนะครับ แล้ว ตัวอื่นนะอาจารย์ตัวอื่น เป็นมิตซูรุ่น สองจุดห้า เอ็ม ทู หรือ หนึ่งห้า เอ็ม ทู รุ่นเก่าของเขาจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับผม รุ่นนี้จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับตัวนี้จะเป็น สิบแปดไมโครแล้วก็ใส่สิบแปดไมโครเหมือนกันถ้าหากมีการระเบิดมีการปริหรือระเบิดออกมาในตรงจุดนี้เราก็จะมองเห็นเลย อาการเสียของเขาเนี่ยคือเราเห็นแล้วแต่ถ้าเกิดของเขายังดีๆใหม่ๆอยู่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเงาวับอย่างนี้เลยจะไม่มีปริจะไม่มีปูดนะครับผม บาง บางตัวน่ะบางลูกน่ะจะมีปูดขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นนูนๆแสดงว่าไม่ดีแล้วนะครับผม เวลาออกตัวมันจะอือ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 แล้วค่อยเร็วอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมให้สังเกตดูตัวมอเตอร์เราก็ได้เสียบปั๊มเนี่ยถ้าหากมันยังมีการทำงานอยู่ ถ้าหากมีการออกอืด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 เร็วๆอันนี้ไม่ดีตัวนี้เริ่มเสียแล้วเริ่มไม่ดี ต้องรีบจัดการเปลี่ยนถ้าหากไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะมาลงตัวมอเตอร์เพราะว่ามันจะเก็บไฟไม่อยู่มันจะไอต้านไฟไม่อยู่นะครับเดี๋ยวมอเตอร์เราจะมีปัญหาร้อนมอเตอร์ก็ร้อนมันก็จะกลายเป็นมอเตอร์ บอดทันทีเลย แล้วก็ไปช่วยหมุน เสียบคางอื้อแล้วก็หมุนปุ๊บหมุนใบช่วยนะครับเขาเรียกว่าหมุนแกนช่วยหมุนใบช่วยนะพอหมุนช่วยเสร็จปุ๊บปั๊มก็ทำงาน อันนี้เราอย่าไปฝืนใช้แค่เราทดสอบว่า หมุนสไตล์ของเขาหมุนอะไรหมุนปกติแล้วก็คือให้หยุดหยุดเสร็จเราก็ต้องมาเปิดฝาตัวนี้ออก ดูฮิตาชิอยู่ข้างในครับผมฮิตาชิก็เหมือนกันลักษณะคล้ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปั๊มมิตซูรุ่น รุ่นฝาครอบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น สองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า พี คิว หรือ สองห้าห้า สองอะไรก็ช่างที่มีฝาครอบเนี้ยแล้วก็เปิดฝาครอบออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเปิดฝาครอบออกมาแล้วก็ดูอยู่ข้างใน นะครับมันจะมีอยู่ข้างในเนี่ยแต่ถ้าครับเป็นบางตัวเขาจะมีแผ่นสังกะสีครอบไว้ของมิตซูนะครับผมจะมีสังกะสีครอบไว้ก็จะมีน็อตอยู่ด้านข้างแล้วก็หมุนน็อตที่อยู่ข้างในเนี่ยหมุนน็อตออก แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ ถอดสังกะสีออกดูบวมไหม ปิไหมระเบิดไหมนะครับผมอันนี้แล้วก็ ถ้าหากเราร้านอะไรอยู่ใกล้ๆตัวเราหรืออยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนต่อก็ตามเดิมตัดสายปึ๊ดแดงออกตัดสายขาวปึ๊ดขาวออกวางต่อ เข้าข้างละเส้นเหมือนเหมือนเดิมต่อเข้าเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือตัวคาปา ถ้าถามว่าตัวกลมๆพวกนี้มันใส่ได้ไหมครับอาจารย์ใส่ได้นะครับผมค่าในครัวค่าอะไรแล้วส่วนตัวนี้ก็จะทนหน่อยนะ จะทนดีด้วยแต่ ไม่ค่อยใช้เพราะอะไร มันไม่แมทกันมันไม่ลงบางอันมันจะไม่ลงปิดฝาไม่ได้ บางอันก็แน่นฟิตเกินไปแต่ ถ้าเป็นพวกนี้เขาจะเป็นบล็อกของเขาเลยเป็นล็อกของเขาเลยสวมวางลงไปปุ๊บข้างในจบแล้วสบายเลยมันจะเป็นเหลี่ยมของเขาอยู่ด้านในลง สบายตามสเปค ฮิตาชิจะอยู่ตรงนี้ฮิตาชินะครับผม ฮิตาชิจะอยู่ในฝาครอบส่วนจะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่า แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่านะครับผมจะเป็น สิบหกกับ ยี่สิบสามครับผมเนี่ยจะเป็นตัวเสียบ จะเป็นตัวเสียบนะครับเห็นไหม เสียบเรียกว่ารุ่นเสียบ ดึงถอดได้เลยเวลาจะเปลี่ยน แน่นมากนี่ดึงถอดเนี้ย อันนี้จริง ดึงนี้ออกครับ ตอนนี้เราก็หมุนน็อตตรงนี้ออก หมุนน็อตตรงนี้ออกแล้วตัวคาปาตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว ใส่ปุ๊บ เข้าตามเดิม อาจารย์แล้วถ้าเกิดผมไม่มีตัวเสียบแบบนี้ แล้วเราใช้ตัวอื่นคือมันแมทกันหมดทุกอย่างความบางความหนาความอะไรเท่ากันหมดทุกอย่าง แล้วเราจะมันไม่มีหัวเสียบครับอาจารย์ใช้ได้ไหมใช้ได้กรรไกรมาตัดเลย ตัด ปึ๊กขาเสียบออกตัดปึ๊กขาเสียบออกปอกสายปอกสาย ต่อครับผมต่อเข้ากับตัวที่ว่าตัวเนี้ยต่อเข้าไปเลย ต่อก็ต่อลักษณะ อย่างนี้ ปึ๊บแยกมาอย่างนี้ต่อแยกมาอย่างนี้ นะครับผมต่อลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือหลักการเปลี่ยนตัวคาปากันแบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเดิมๆของเขาไม่มีแบบนี้ขาเสียบแบบนี้ไม่มีแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้แต่ให้ตัดต่อเอา นะครับ แล้วการพวกนี้ก็เหมือนกันที่ตรวจเช็คก็หมุนดูตรงตูดมอเตอร์เหมือนกันเหมือนกันเลยครับหมุนดู แล้วอาการของเขาเนี่ย มันจะหนึ่ง มันจะมีการคางเบาๆ นะครับอาการพวกนี้จะเสียแล้วก็สอง ออกตัวช้า ออกตัว แล้วก็ค่อยเร็วฟืดอย่างเงี้ยค่อยอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วก็สามแล้วเราก็ไปช่วยพยุงหมุน แล้วก็สี่เนี่ยสี่นี่เช็คยากเพราะว่ามันนิ่งเงียบนิ่งเงียบเลยมันไม่อื้อไม่อะไรเลยดังนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คดูก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนี้ได้เราไม่สามารถที่จะสันนิษฐานได้เพราะว่า มันไม่อื้อ <laughs> ไม่อะไรเลยนะครับเราก็ต้องแกะดู ถ้าหากเรามีอะไรตัวสำรองเราก็ลองต่อดู เพราะว่าเราไม่มีโอไม่มีอะไรวัดเราก็ต้องต่อดู แต่ถ้าหากพวกนี้มันจะมีปริหรือระเบิดออกมาผลเสียมันจะต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับผมเปลี่ยนใหม่แน่นอนดังนั้น ลักษณะพวกนี้มาจากหนึ่งอาการขาดน้ำนะครับน้ำประปาไม่มาอยู่การซ่อมท่อปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นอาการพวกนี้ก็จะมาทันทีเลย มาหากับตัวปั๊มปั๊มมันปั่นฟรีปั่น มันไม่มีน้ำนะครับผมปั่นจนมอเตอร์ร้อนเลย บางที่เนี่ยเขาเรียกว่าตัว overload ตัว overload หรือตัว thermofuse เนี่ยมันอยู่ในตัวมอเตอร์นะครับผม บางตัวเขาก็ตัดกันน้ำแห้งเพราะว่าตัวนี้เขาจะฝังไว้ในในตัวมอเตอร์ในกันน้ำแห้งครับผมภาษาบ้านเขาก็เรียกว่ากันน้ำแห้งแล้ว กันน้ำแห้งกันบ่อแห้งกันน้ำประปาไม่มากันแบบนี้เขาเรียกว่า กันไม่ให้มอเตอร์มันไหม้เขาจะก็จะมีตัว thermofuse ฝังไว้ แต่ถ้าเกิดมันทำงานนานๆไม่มีน้ำเนี่ยตัว thermofuse ก็จะ run ปุ๊บจะหยุด การทำงาน อันนี้คือผลดีกับตัว คาปา แต่ถ้าหากตัวตัว thermofuse ไม่ทำงานไม่ run ให้ไม่อะไรให้มันก็จะมาระเบิดตรงตัวนี้ระเบิดก่อน แล้วค่อยไป run ทีหลังก็มี run ทีหลังเขาระเบิดก่อนก็มีพวกนี้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่อาการของแต่ละบ้านแต่ละตัวปั๊มนะครับผม ถ้าหาก มัน run แล้วนะมันก็จะ run อยู่ตรงนั้นแหละเปลี่ยนตัวนี้ไปพอเราใช้งานไปนานๆตัวมอเตอร์เนี่ยเพราะว่ามีการหยุด หยุดของตัว thermofuse เนี่ยเดี๋ยวมันก็หยุดอีกครับผมครั้งต่อไปมันก็จะหยุด ใช้น้ำไปประมาณ ประมาณครึ่งวัน มันก็จะหยุดแล้วสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือบางท่านหยุดประมาณสามทีสี่ทีหรือสิบนาทีแล้วแต่ ยืนรอสักพักหนึ่งไม่ต้องไปถอดปลั๊กไม่ต้องอะไรครับผมมันก็จะมาอีก ปั๊มก็จะมาอันนั้นก็เรียกว่าปั๊มมันมีความร้อนมันจะหยุดนะครับผมเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากน้ำประปาไม่มา หยุดน้ำไม่ขึ้นประปาหยุดการซ่อมท่อประมาณนั้นแล้วก็ปิดวาล์วผิดตัวให้ระวังนะครับผม อะไรพวกนี้มีขายกันทุกที่ทุกสถานที่นะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำก็มีครับผมถ้าเกิดอยากให้ชัวร์เราก็สั่งก็ ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็สั่งตาม สถานที่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายไอ้เป็นพวกตัวกลมพวกเนี้ยอย่างเงี้ย ก็มีครับผมแต่พวกนี้มันจะใส่กันไม่ได้มันไม่ลงนะครับผมเป็นพวกเสียบพวกสายพวกเนี้ยส่วนมาก ตัวนี้เราก็ต้องใส่ตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยรุ่นนี้เขาจะไม่ค่อยมีแล้วก็ ใช้ตัวแบบเป็นสายก็ได้แล้วก็ มาตัดต่อตัดหัวเสียบนี้ออกตัดหัวเสียบนี้ออกแล้วก็ปอกสายตรงนี้ปอกสายแล้วก็ ต่อนะครับต่อก็ลักษณะ ข้างละ อย่างนี้เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือ ตัวคาปาเสียเนื่องจาก ปั๊มน้ำขาดน้ำนะครับ ของมิตซูจะเป็นรุ่นตัว P รุ่นตัว Q รุ่นตัว R ก็จะอยู่ข้างในนี้ให้เปิดฝากล่องออกมา ตัว เอ็ม ทู จะอยู่ด้านบนมองเห็นเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสอง สองศูนย์ห้า สองห้าหรือจะเป็นหนึ่งห้าก็อยู่ตรงจุดนี้หมดนะครับอันนี้วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องตัวคาปานะครับผมมีกี่ไมโคร หนึ่งห้าห้า ถึงหนึ่งศูนย์ห้าถึงหนึ่งห้าห้าใช้หกไมโคร นะครับ ส่วนสองศูนย์ห้าถึงสามศูนย์ห้าแล้วเป็นฮิตาชิล่ะฮิตาชิจะเป็นสิบเอ็ดไมโครนะครับผมส่วนมากจะเป็นสิบเอ็ดไมโครรุ่นใหม่นะครับผมเป็นรุ่นเก่าจะมี สิบหกกับยี่สิบสามนะครับเป็นรุ่นเก่าๆตัวมอเตอร์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตัวใหม่เข้ามาก็จะพัฒนาแล้วตัวพวกค่าคาปาค่า run ค่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ มีกฎเกณฑ์ตัวใหม่ส่วนยี่สิบห้าไมโครก็อยู่ตาม ของมิตซูสองศูนย์ห้า เอ็ม ทู นะครับสองห้า เอ็ม ทู คือตัวเนี้ยตัวมอเตอร์เป็นแบบเนี้ย ก็จะใช้ยี่สิบห้าไมโครนะครับผม ส่วน หนึ่งห้าห้า เอ็ม ทู ก็จะใช้อยู่ที่ สิบหก ถึงสิบแปดส่วนมากจะใช้เป็นสิบแปดครับผมใช้เป็นสิบแปดไมโคร วางตรงนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้ตามนี้นะครับ อ่ะวันนี้ปรีชาบอกกล่าวแค่นี้ก่อนเนาะเอาข่าวสารเล็กๆน้อยๆจากช่องของปรีชาปั๊มน้ำผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ คอยให้กำลังใจกันเสมอมานะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเป็นพี่น้องกันหมดทั้งสี่ภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานกลางเหนือใต้นะครับผม หลักเกณฑ์หลักการของผมมีอย่างเดียวคือเอาให้พ่อบ้านแม่บ้านหรือพี่ๆน้องๆที่สนใจหรือผู้ที่อยากแก้ไขปั๊มน้ำของตัวเองได้เพราะหนึ่งท่านอยู่ไกลสองท่านอยู่ในสวนในไร่ในอะไรประมาณนี้หรือท่านอยู่ใกล้ๆแต่ไม่สามารถที่โทรติดต่อช่างติดอะไรได้ ก็สามารถดูของปรีชาปั๊มน้ำแล้วก็แก้ไขในเบื้องต้นนะครับ มันยากเกินมันหนักเกินมันลึกเกินเราก็ต้องให้ช่างผู้ชำนาญงานเข้าไปดูให้นะครับผม ส่วนพี่ช่างทั้งหลายนะครับไม่ต้องไปเสียใจเสียใจกับเรื่องวันนี้ถ้าหากท่านดีเก่งซื่อตรงกับคุณลูกค้าคุณมีงานทำ ตลอด ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากคุณไปแล้วแบบไปแบบ ยังไงอ่ะ ไม่อยากจะพูดนะครับไปแบบทางไม่ดีหน่อยมันก็ เขาก็จะเรียกพี่แค่ครั้งเดียวนะครับคุณลูกค้าเขาก็จะเรียกครั้งเดียวเขาก็จะดูงานด้วยว่าคุณเข้าใจไหมคุณเก่งไหมคุณชัวร์ไหมนะครับผมดังนั้น คุณพี่ช่างทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นช่างเล็กช่างน้อยช่างใหญ่ช่างปรมาจารย์ทั้งหลายก็เอาความซื่อสัตย์ไว้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเรา ซื่อ หากินไม่หมดเนี่ยกินทั้งชาติไม่หมดนะครับคนซื่อเนี่ยแต่คนคดนี่ แป๊บเดียวครับผมไม่มีที่จะไปแล้วไม่มีที่จะกินแล้วครับผมเพราะว่าไปคดโกงเขาเลยประมาณนั้น อันนี้ไม่ได้สอนนะครับผมคือบอกกล่าวเอาคำตำรามาพูดกันนะครับแต่จริงๆตัวผมก็สอนธรรมะด้วยนะ <laughs> วันว่างๆวันอะไรผมก็จะสอนในธรรมะในช่อง YouTube ครับผมเพราะมีอาจารย์หลายๆท่านเขาก็คุยกันในเรื่องธรรมะก็เอาแค่นี้นะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วส่วนอื่นๆรายการอื่นๆหรือมีเทคนิคตรงจุดไหนน้ำย้อนน้ำวน ปั๊มเราอยู่เฉยๆมันดังขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีรั่วมีซึมเดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปหนึ่งจะมาอธิบายในวันหลังส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนว่าเวลาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า ทำคลิปออกมาให้กระชับทุกกระชับนะครับผมคุณผู้ฟัง ฟังให้แบบเข้าใจเอาให้จบนะตรงจุดนั้นได้เลยนะครับส่วน ท่านที่ฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเรื่องเยอะเรื่องมากก็ท่านไม่ต้องดูครับผมเพราะว่าท่านดูแล้วไม่เข้าใจก็ไปดูกับอาจารย์ที่ท่านสอนแป๊บๆแล้วก็ไปประมาณนั้นนะครับผมผมก็เอาผู้ที่ ท่านดูแล้วก็จดท่านดูแล้วท่านก็จดท่านก็เปิดอีกรอบหนึ่งเปิดอีกรอบหนึ่งเปิดอีกรอบหนึ่งท่านแก้ไขได้ท่านแก้ไขได้ตรงนี้สุดยอด วิชาปั๊มน้ำชอบเพราะว่าท่านตั้งใจนะครับพ่อบ้านแม่บ้านก็เหมือนกัน คลิปไหนที่ดีๆ เก็บไว้ครับเซฟเก็บไว้หรือส่งไลน์เข้าไปเครื่องหนึ่ง อ่าคุณสามีส่งให้ อ่าภรรยาคุณภรรยาส่งให้สามีเก็บไว้แล้วเราก็เอาข้อมูลเนี้ยไว้แก้ไขเวลาเรายามจำเป็นในช่วงเวลารีบเร่ง เวลา ปั๊มน้ำถ้าเกิดเวลามันจะเกิดจริงๆแป๊บเดียวนะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเปล่าใช้น้ำอยู่ดีก็ไปแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มก็เป็นอีกแล้วอะไรประมาณนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะครับดังนั้น ความรู้ตรงจุดนี้เก็บไว้และศึกษาไว้นะครับผมปรีชาปั๊มน้ำเอาแต่สิ่งดีๆให้กันเสมอมาไม่เคยมีจิตใจบิดเบือนอย่างใดให้หมดครับผมให้หมดเพราะปรีชาคิดอยู่อย่างเดียวว่า คุณคุณเป็นคุณคุณเก่ง ผมก็ดีใจเพราะว่าวิชาความรู้ตรงจุดนี้ถ้าหากผมลาลาลับจากโลกนี้ไปสิ้นจากโลกนี้ไปมันก็จะไปกับผมจะไม่มีกระจายไปหาคนอื่นดังนั้น แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าหากได้วิชาตรงจุดนี้ตั้งใจทำแล้วคุณก็จะเก่งเองนะครับส่วนวันนี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ